มีเส้นไหมอ่ะ
เมื่อวานก็ฉีดแล้วก็มันก็หาเส้นไม่เจอแทงเข้าแทงออก ขอทีเดียว
ได้กี่ที
อ๋อเดี๋ยวค่อย
เมื่อวานได้กี่ที
เมื่อวานอะสอง วันก่อนนั้นสี่ทีตกใจเลยโอ้โห
สี่ที
ขอทีเดียวอะเจ๊
ทำไม ไม่เขาให้ทีนึงแล้วไงไปขออีกทีเขาเลยให้ จะดี
อันนี้สันมาร์คโทรมาแล้ว บอกเลยรับแล้วกันนะบอก
อืม
โอ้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 
ผมกลัวเข็มไม่ใช่อะไรหรอก
อืม
เสร็จแล้ว
ทีเดียว
รับเลยแล้วก็บอกว่า
ทีเดียว
บอกว่าให้
กำลังให้น้องวิ่งเอาเอกสารไปให้
อืม
ฮัลโหลค่ะ
บอกทีเดียวไม่ได้บอกว่าเอาไม่เจ็บ
เลยลืมเลย ไม่ได้บอกว่าเอาไม่เจ็บ
อ๋อคุยกับพี่ชาติอ่ะให้เด็กที่โรงงานให้
พอไหมอะ
ให้แล้วนะคะพี่เพราะว่าพอดีพี่แดงเข้าโรงพยาบาล
พอเอาเลย ไม่พอจะได้ให้จองงี้
แล้วฉีดอีก2 วัน
ครับ
วันพรุ่งนี้กับวันอาทิตย์ค่ะเสาร์อาทิตย์
ฉีดทีสองวัน
ก็มาสักประมาณช่วง11 โมงเที่ยงอะค่ะมา